ทั่วไปนะครับ หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะวันรักษายอดอะไรต่างๆนะครับ เป็นยังไงแบบไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่า เจอเนสแตกต่างจากที่อื่น นะครับ แตกต่างนะครับ วัน ที่จะต้องรักษายอดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นสมัครและจ่ายเงินสมบูรณ์ วันไหน สมัครและจ่ายเงินสมบูรณ์นะ สมัครอย่างเดียวไม่พอนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมยกมาให้ดูเนี่ยก็คือว่าท่านนี้เนี่ยสมัครวันที่ 20 แต่ทำไมวันรักษายอดของเขาวันที่ 28 เพราะว่าเขามาจ่ายเงินสมบูรณ์วันนี้ คือเขาอาจจะคีย์ไว้ก่อนนะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคีย์ก่อนแล้วทุกอย่างจะถูกจองจุดให้ยังไม่ใช่นะครับ คีย์วันนี้แต่มาจ่ายเงินสมบูรณ์วันนี้ อาจจะพร้อมวันที่ 28 เข้ามาจ่ายตังค์ 28 นะครับ ก็ต้องดูว่าเขาจ่ายเงินสมบูรณ์วันไหน ปกติจะไม่ค่อยเกิดขึ้น เพราะว่าสมัครปุ๊บจ่ายเงินทันทีในวันเดียวกัน 7 วันเนี่ย คะแนนของท่านไม่หายแน่นอน นะครับ แต่ทีนี้ สมัครวันที่ 31 วันรักษายอดวันที่เท่าไหร่ครับ
28
สมัคร 31 วันรักษายอด 28 เวลานับให้นับ 28 นะครับ ไม่ให้นับ 31 นะ งงไหมครับ วันรักษายอดของเจอเนส วันที่ 1 ถึง 21 ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนสมัครสมบูรณ์วันไหน แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครสมัครวันที่ 29 30 หรือ 31 จะมีวันรักษายอดวันเดียวกันคือวันที่ 28 เวลานับ 7 วันให้นับตั้งแต่ 28 เป็นต้นไป เหตุผลเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์มันมี 28 วัน เฉพาะเดือน คือถ้าเกิดว่ารักษายอดวันที่ 30 กุมภาพันธ์มันก็ไม่มี 30 นะฮะ ก็คือว่าเขาก็เอาแบบว่าให้จำง่ายๆ 28 คือบางท่านอาจจะนับ 31 นับ 31 1 2 3 4 5 6 ท่านขาดทุนนะครับ คะแนนท่านหายไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะฮะ ก็จะต้องนับ 28 นะฮะ ย้อนกลับมา 28 นะครับ